กุนเชียงทอดจ้า อย่าไฟอย่าแรงนะคะ ไฟไม่แรงนะ ไฟประมาณนี้นะคะ ไฟแรงเดี๋ยวจะไหม้นะคะ เดี๋ยวใส่ในตะแกรงกรองน้ำมันก่อนนะคะ เสร็จแล้วค่ะ กรองน้ำมันนะคะ คราวนี้ก็เดี๋ยวก็มาใส่จานค่ะ เรียบร้อยค่ะ กุนเชียงทอดของเรานะคะ